ร่วมภาคภูมิใจ หกสิบ ปี มหาวิทยาลัยขอนแก่น หกสิบ ปีแห่งการสร้างสรรค์และพัฒนาเพื่อสังคม
สวัสดีค่ะ รองศาสตราจารย์ดอกเตอรรัชดาภรณ์ เบญจวัฒนานนท์นะคะ ก็เป็น เค เค ยู ยี่สิบสาม เอส ซี สิบสี่ นะคะ แล้วก็ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าสาขานะคะ วิทยาศาสตร์บูรณาการ แล้วก็ประธานหลักสูตร นิติวิทยาศาสตร์ของคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ก็ในช่วงแรกก็ได้ทำงานสมัยเป็นนักศึกษานะคะ เป็นหัวหน้าประชาสัมพันธ์ขององค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ก็มีความสุขมากนะคะ เมื่อได้ทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ถ้าพูดถึงมหาวิทยาลัยขอนแก่นกับ เอ่อภายนอกรอบนอกที่เราจะต้องมีงาน คือทุกๆครั้งเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขอนแก่นมาราธอน มีการเอ่อวิ่งระดับนานาชาติเป็น international เลยนะคะ แล้วก็ประเพณีลอยกระทง เอ่อสัปดาห์หนังสือนะคะ งานเกษตรภาคอีสาน แล้วก็สัปดาห์วิทยาศาสตร์นะคะ ในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อันนี้เท่าที่ตัวเองรู้สึกประทับใจ แล้วก็ในทุกๆปีนะคะ ได้เจอพี่น้องประชาชนก็ได้มาเจอกันนะคะ แล้วก็รักภาคภูมิใจที่เราได้อยู่มข.แล้วก็ทำงานกับมข.นะคะ หวังว่าทุกๆท่านคงรัก แล้วก็ให้มข.รับใช้ไปทุกๆด้านค่ะ สวัสดีค่ะ
รองศาสตราจารย์ดอกเตอรรัชดาภรณ์ เบญจวัฒนานนท์ หัวหน้าสาขาวิทยาศาสตร์บูรณาการ ประธานหลักสูตรนิติวิทยาศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น